ช่วงเนี้ยเจ้าบูบี้คันฟันสุดๆเลย ชอบแทะชอบงับคนอื่นไปทั่ววันหนึ่งเล่นขนมขัดฟันแล้วนางกลืนลงไปทั้งแท่งเราตกใจมาก
มีอยู่
เวลากลับมาบ้านทีก็เจอเศษซากอะไรก็ไม่รู้เอากระดาษทิชชู่มาเล่นใครเป็นคนทำเนี่ยโดนหวดสักทีสิ เปิดกล้องวงจรดูเลยดูซิว่าใครเป็นคนทำกันแน่ไอ้เจ้าบูบี้ตัวแสบนี่เองตัวแสบไปงับกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำมาเล่น
ไอ้เจ้า
เราอะรีบติดกล้องเอาไว้ดูเลยเพราะกลัวว่าน้องจะไปกัดแทะอะไรแล้วมันอันตราย <laughs> ก็อย่างที่เห็นเลยไอ้ตัวแสบมันไปคาบกระดาษทิชชู่ออกมาเล่นเต็มไปหมดเราก็ได้กล้องวงจรปิดมาใหม่ Arenti GO one เป็นกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย
และเรา อะ
มีช่องเสียบ memory card ตรงนี้เลย เราชอบตรงที่เป็นกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย เราสามารถติดหรือวางตรงไหนก็ได้ภายในบ้าน ติดนอกบ้านก็ไม่ต้องกลัวฝนเลย เพราะว่ากันน้ำ ความละเอียดภาพอะสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลย ดูสีชัดแจ๋ว ได้ยินเสียงชัดเจน สามารถพูดคุยผ่านกล้องได้ด้วย ตัวกล้องบันทึกการเคลื่อนไหวดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอัดบันทึกวิดีโอไว้ดูย้อนหลังได้ภาพก็ได้หรือว่าสั่งงานตัวกล้องด้วยเสียงผ่าน
กด เป็นภาพ
Alexa Google ได้เลย และนี่คือภาพตอนกลางคืนเมื่อไหร่ที่เกิดมุมมืดปุ๊บ
เมื่อไหร่
ตัวกล้องจะส่องแสงออกมาทันที ปลอดภัยสุดๆเลย
โอ้ยดอบรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยต้องมีคนมาแอบส่องดอบเวลาตุ้ยหำตลอด
ไม่เป็นไรก็อยากเห็นทุกการกระทำของลูกๆนั่นแหละไปนอกบ้านก็หมดห่วงเลย
ออก
ทำให้หายคิดถึงเด็กๆด้วย แอบดูแอบบันทึกภาพเด็กๆเก็บไว้ดู น่ารักสุดๆเลย รักมากๆ ไอ้เจ้าตัวแสบ